เาลาวหัวคิดดีเนาะซื้อเครื่องเสียงจากไทยหลักแสนไปรับงานที่ลาวงานละหลักพันแบบนี้สุดยอดจริงๆสบายดีสวัสดีค่ะพี่พีเอทุรทุกท่านวันนี้มาพบมาพอก,กับอ่อนเช่นกับเช่นเคยนะคะทุกคนคะ่ะวันนี้อ่อนก็จะมานําเสนอเรื่องราวดีๆเนาะคือซึ่งอ่อนะก็เคยนําเสนอหลายๆเรื่องที่ ส่องเศร้าหลามเมลูซอนออนกับตองข้อเนี่ยเอือยคนงามได้ไร้เด้อจากอ่อนก่อไห้อันนั้นตลอดเนาะเพราะว่าเอือยเพิินเหมือน่าจะนไหนแต่ก่อนก็นมาเฮ็ดงานอยู่ไทยเนาะ,ะพ่อมีแฟนมีสางขอบสางขั้วเนาะสื่อทีด่ดินได้เฮื่อนล้างแบบได้เฮื่อนล้างไงเนาะเพิ่นกะได้นนเมื่อใส่ชีวิตอยู่บ้านแล้วเพิินก็นได้เฮ็ดช่องย t u b e นะคือเพิินก็นเป็นมาตันไดอ่ะ ไ uh, อ้ไอ้ดอนของอ่อนเพราะว่าความฟันอ่อนกบคิดแต่งซันน์นว่าเอ้ยแบบหาเงินอยู่ไทยแล้วแบบว่าเฮาพ่อมีอะนะกะเออหาสื่อหันสื่อนี้ไปเหตุธุรกิจยังพอ่อแบบพอได้อยู่บ้านได้ฮะนะพะว่าบางครั้งเฮากะอาจจะแบบว่าบริยุไทยไปตลอดชีวิตยังเพราะว่าเฮากะต้องไปอยู่บ้านแหละถึงถึงถึงจุดจุดหนึ่งเนาะทุกคนแล้วเอยเพื่อนกะได้เนาะได,ได้สื่อเครื่องเสียง ประมาณลักแสนนี่แหละนะคนุณสื่อรักแสนแล้วเพิ่นกะไปหลับงานอยู่ที่ล่าเนาะเพิ่นกาจะเอาบลายเนาะประมาณพันกว่าบาทเนาะต่องานหนึ่งเนาะเพิ่นกะเอาประมาณพันกว่าบาทต่องานเนินคือเพิ่นว่าบอาบรายสำหรับไลสำหรับไลคนนะคืออ่อนบอกเลยนะ ลักลานเกินไปเนาะล้านสองล้านสามล้านขึ้นไปนะบางคนซีหาล้านืุนนอนรับงานแต่ละงานแต่อันนี้เพื่อนว่าเอ้ยบอยอยากบอยฝาวยอยากเอาลายเนาะเอาหน่อยๆก่อนเถอะนะถ้าได้ขึ้นได้ย้างโอเคนอกจากคลิปนี้นะพี่พีเอฟซีเนาะเราไปรักชมเราฟังคลิปพร้อมๆกันเลยจ้าโต๊ะเตียงทอนมาเท่าโต๊ะเตียงทอนหลวงพ่อเดี่ยไปเปิดตู้ก็แรกจะโต๊ะไม้บอก่ เตรียมออกงานทุกคนเข่าทนก็เป็นใจเด้แปะเก้ามวงเลยก็เศร้าแล้วตกอยู่นำนำนำโอ้ยว่าเศร้าในทนเศร้าในทนพ่อได้ออกงานพ่อได้ขานมลูกวพ่อได้ขานมลูกในน้าวะแ่แม่มได้ช่วะอยู่นี่เตรียมตัวเตรียมตัว ออกงานเนาะทุกคนเนาะไครว่อนน้ำเหลาลก็ไม่เคยนะจะผับจอง <c oughs> ต้องแอบเปิดตู้งานผูกแขนเนาะทุกคนเนาะเพรได้เงินขานมลูกเนาะทุกคนพอไปตีลงทุนซื้อเครื่องเสียงเนี่ยเบิดเป็นแสนแสนกว่าบาทเนาะทุกคนเนาะซ <c oughs> ื้อมาจากกรุงเทพ,เพ,าาเ,ทพเพื่ออะไรเมามาจากกรุงเทพเพื่อกันอลไรทุกคนในนี้อซ <c oughs> ื้อของอะ ห้องคิวเศร้าพารามสองเนาะทุกคนเนาะโอ้เทียน,นทางยืนนีน้เนาอาเทียนเอียนเอาเพื่อนนี่ทุกคนน,นี่แหละมีวงดนตรีใหญ่เนีย่ยวงดนตรีใหญ่เครื่องทำมาหากินทุกคนเลยแต่ชื่อมานี่ยชื่อเป็นแสนบ่แต่ในไอ้ฮาก็ได้เงินบุหันหาพันเนาะทุกคนเนาะ ่อบข่อยได้ออกงานซื้อมาเป็นปีเขาเจ้าบุหูนะเขาเจ้าบุหูว่ะเขารับงานเนาะรลประจำตั้นนหนโอ้ยอยากมีเงินเด้พอจะออกวิโกให้พอพัตติได้ออกงานเอายังไ้กับหลดกระบะค่อยเนาเนยแกแตกแทกแทกไม่ได้ยังไงยังไงเออซ่ บอกว่าคะแนนว่าแบบคะแนนว่าเขาหูวด,ดีๆนะเขาหัวดีเขา,าเป็อดแพงบอกเขาเอางานเราพันหายังแบแบน<ด>ี้เออดเราบอกเป็นแล้วคะแนนได้แบบอันปีหนึ่งได้จากชิปงานนี่ก็โอเคแล้วเนาะงานเราพันหาชิปงานกับมือหาเนะมือหากันยังหน่อยก็พราะได้ทุนขึ้นไง มาปีกว่าแล้วยังบบท่านได้ได้อยู่ฮาก็ได้เงินอยู่สี่ห้าพันฮ่าฮ่าก่ายนะเฮาไม่ได้ออกทางนั้นนะนั่นแล้วออกจากบ้านเจ้าของออไม่ได้ออกทางบ้านฮ่า่ะเตรียมตัวทุกคนโอ้ทุกคนรถตู้เขาเจ้าคนเอาเองเลยทุกคน รถตู้เขาจะอามาคนเอาซอยเนาะทุกคนเนาะเพราะว่ารถกระบะเขาเอาไปบ่ไวเอาไปได้แต่เถียวเดียวนาะทุกคนเนาะเขาจะากระเป๋าเขาอยากได้ตู้ไว้เนาะจะเปิดเพลงแล้วเนาะทุกคนเนาะเขาจะเอามาคนเอาซอยหอนเพื่อนหัอยเวอเะอะเลานลันลั่นน่ลงเืหาลั่นยงเงืน คือกันหมักแบบเดียวลงเพื่อแล้วจะจังหวัน่นี่เจ้าข่ามาเอาซอยนะทุกคนเจ้าข่ามาเอาซอยไปผ่านกัเลยนะอันนี้วอร์ r นะทุกคนเวอร์ไปใช้ตู้อะรถตู้ไอเดียมทุกคน เาไปตู้เหล็กเอาไปของเราบอกเดี๋ยินมาเอาไปเกดแหลกเดี๋ยวินมาบ่เออกางแหลมไปบ่เนี่เอากางแหลมขึ้นรถตู้เนาะทุกคนรถกระบะเขาย่าห้องนี้บ่ไหวเอากางแหลมขึ้นรถตู้เป่าเอาได้เนาะเป่านั่นแหละก็เลยบอกว่าอยู่อาจารย์ยกขคือเป่าขึ่นแน่หวาเขานธอเอาได้เป่า

เรียกเงินเรียกค่าหนิเด้อเอ้ยลูกหลาเอ้ยเออลูกค้าให้หลายเออลูกค้าให้พอได้รายเด้ออยากได้เลยวะผมมีเนาะทุกคนเตรียมตัวไปที่เรียบร้อยเนาะทุกคนเนาะเจ้าภาพเขาจ้าเอาไปแล้วส่วนหนึ่ง่วนนี้พอปกติเอาไปทีหลังเนาะทุกคนตอนนี้กำลังอาบน้ำกินเข่าแล้วก็เตรียมเดินทางเนาะทุกคนเนาะ ตอนนี้ก็มาหอดงานเป็นทีเรียบร้อยแล้วเนาะทุกคนกับพากันติดตั้งตู้เป็นทีเรียบร้อยแล้วเนาะเตรียมเปิดเพลงให้เขาเจ้านะทุกคนตอนนี้เขาเจ้ากับพากันแบบประทานอาหารเป็นทีเรียบร้อยแล้วกับพากันเริ่มชีโมนชีซึนกันแล้วเนาะทุกคนเนะาะตามประเภทนี้ของเราวเวลามีงานผูกแขนงานแต่งงานบุ้นยังแบบในกินเข่าแล้วเราทานอาหารแล้วกับพากันแบบ พอนล้ววงเนาะทุกคนพากันม่อนกันซ่นเนาะทุกคนเนาะเพิ่นกันซซไม่จ้างนักล่องมาต่างหากเนาแะแต่ก็บมือกีบอร์ดเนาะทุกคนเนาะตอนนี้กลาลังพากันมวนกันซ่นเนาะทุกคนเนาะอันนี้ก็คือเป็นประเพณีแบบเล่าๆเนาะทุกคนงานผูกเขนเนาะทุกคนเนาะอาซาลาโบส่วนของมือกีบอร์ดแล้วก็หนักร้องเนาะแล้วก็คนคุ้มเครืองเสียงก็คือพอแพตตีเนาะทุกคน เมื่อกี้บอดเขาเจ้าก็จ้างมาเนาะทุกคนเนาะหนักล่องพรอมแล้วก็จ้างอันเครื่องเสียงพอแพตตี้กระต่างหากเนาะทุกคนอ่ะสลากวังว่าจะหยุดเป็นอาชีพเนาะทุกคนเนาะแต่กบปะปุกหัวสีเฮดได้หรือบบเนาะทุกคนพอพอแพตตี้เพิ่นหมักด้านนี้เนาะทุกคนเนาะก็เลยแบบลงทุนซื้อเครื่องเสียงมาแต่ฝั่งไทยพเพล่คนไปหลับม่านมาเป็นทีเรียบร้อยเนาะทุกคนเนาะ <laughs> คนของกับเพื่อนฮา <laughs> เราหาบ้างเพิ่งได้นะรวยรวยน้ำเงินรวยรวยเอาได้เป็นเงินกีบดินำ้นำน้ำง้องเงี้ยค่ได้ม่ <c oughs> ได้เป็นเงินกีบเหรออ่ะเงินบาทนะเงินบาทว๊าวนี่นี่ถ้าเงินนี่เบียแล้ว <c oughs> น,นีไปไหนไหนได้เท่าไหร่โซตี้โซ อะไรๆค้นหาบอค้นหาันหนึ่งกับสามแสนสามสามแสนสามมเอามาให้เจ๊เอามาให้เจ๊จบกันไปแล้วนะจ๊ะพีพีเอฟซีน้องเป็นไนกันแน่นาะคืออ้อนหูเลยว่าเืลอยสาวหลาเนาะเพินมีความคิดทีดีมางๆเนาะก้าแฟนเผินเนาะเพราะว่าสื่อเครื่องเสียงจากไทยอยอมรับว่าข้องไทยอะ่ะกินขาดแน่นอนแล้วใช่แบบ ใส่ในระยะเงาเพราะว่าคนสื่อเนาะคนที่สื่อไปใส่งานเพราะว่าเพิ่นกะดูแลอย่างดีเนาะเพราะว่าเอาแต่ได้อะ่ะเพื่อนมีหัวคิดการขาดีนะอ่อนออนเห็นแล้วมันออนซ่อนเพินน่นเนาะว่าเอ้ยเพิ่นมาหาแบบเพื่อนมามหาเงินยุ่ไทยเนาะเพิน่นแต่กะสื่อเครื่องเสียงเครื่องยังเมื่อใส่ยอยู่บ้านเพราะว่ามักในอาชีพแบบมีอยู่แล้วเนาะซึ่งถ้วา่าอ้อนมี อ้อนมาหมักบอ้อนกับหมักคือกันกบแฟนเนาะส่วนแฟนอ้อนอ่ะเป็นช้างเหมือนบอทุกคนเป็นช้างในโรงงานเนาะเผิ่นกะหลักๆเลยเผิ่นกัอยากได้เครื่องที่มันถนัดก็คือลงกรึงเนาะเผิ่อยางได้ลงกรึงสักเครื่องนึงเผิ่นว่าเนาะแต่กับ้าเบิ่งก็นอว่าจะได้หรือบอเพราะว่าเผิ่นก็มีความฟันเพราะว่าเผิ่นกับพ่อตังโปรแกรมตัวยังเป็นอยู่เนาะเผิ่นก็เลยอยากเห็นนะซึ่งในตอนนี้นะเผิ่นรับงานงานละพันหาคือว่า ถือว่าถือแห่งคันค้นกันเองเพื่อนวอาคันพี่น้องให้รับงานละพันเดียวเองโอ้โหอ่อนว่าเสียดายนะอ่อนอยู่ไกลคันอ่อนอยู่ไกลเนาะอ่อนก็จะไปอุดหนุนเพื่อนกันเพราะว่าอยู่ทางบ้านอ้อนนะเนาะเพื่อนก็จะมีงานผูกแขนงานดองงานขืนเพื่อนงานแบบสารพผัดสารเพเนาะเพิ่งบ้านเฮาับกินเทฮาปาฏิันอยู่แล้วนะแต่ว่านานนานๆที่เนาะแล้วกางานหนึ่งเนาะหับพันหาถือว่าถือแห่งเพิ่นบอกว่า เพิ่อนอยากเอาไลายนยเนาะอยากกินแบบเงวๆนะฮู้ความคิดดีจริงๆเลยเนาะโอเคนอะกจากคลิปนี้หลังจากได้รับชมรับฟังแล้วพี่พีซีมีความคิดเห็นยังไงกันแน่ก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกเดอร์จาาชวนคลิปตน้นฉบับพรจะปักหลิงไว้เดอร์จาาถาผู้ได้คนเล่าที่ว่าเบิ่งช่องอ้อนยู่อยากอุดนุ้นเพิ่นเนาะกะับสามารถไปที่ช่องเพิรเละกะอ่ะทักฮ่าเพื่อนก็ได้นเนาะเพราะว่าเพื่อนกะ ช่วงรับงานพอดีนะเพนมีตุ๊แบบยิ่งใหญ่อลังการอ่อนเหรอเป็นตะมวนนะ้องเพียซี่โอเคราจจาคลิปนี้ค่าลาไปเป็นเท่านี้น้วจ้่ะขอบุณพี่เพียซี่ตุ๊กทานที่รับชมรับฟังและเป็นกำลังใจให้หลายๆเด้อจ้บขอกันใหม่อีพีนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย